ดนตรีประกอบเริ่มด้วยเสียงเปียโนที่เศร้าและตึงเครียดตามด้วยเสียงความวุ่นวายในจองสนามบิน เสียงบรรยายในวันที่คุณคิดว่าชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุดคุณเคยถูกทำลายศักดิ์ศรีกลางที่สาธารณะไหมครับ รินยืนรอสามีโซของเธอที่สนามบินพร้อมช่อดอกไม้ในวันครบรอบแต่งงานแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับไม่ใช่กอดที่อบอุ่นแต่เป็นการเดินควงชู้รักออกมาต่อหน้าต่อตา พร้อมคำพูดที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลว่าเราเลิกกันเถอะผมเจอคนที่ดีกว่าคุณแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำอย่างไรระหว่างร้องขออ้อนวอนผู้ชายเฮงซวยหรือเดินหันหลังออกมาพร้อมศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเพื่อไปพบกับความลับบางอย่างที่ชายหาดอันห่างไกลความลับที่แม้แต่สามีมหาเศรษฐีของเธอก็ยังต้องสยบ อะไรคือสิ่งที่รอเธออยู่ริมทะเล และใครคือชายลึกลับที่รอเปลี่ยนชีวิตลูกไก่ในกำมือให้กลายเป็นนางหงส์ ห้ามเลิกดูจนกว่าจะจบเพราะบทสรุปของเรื่องนี้จะทำให้คุณรู้ว่าการถูกทิ้งอาจเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตของคุณ ดนตรีเปลี่ยนเป็นแนวลึกลับและค่อยๆเร่งจังหวะขึ้นก่อนตัดเข้าสู่เนื้อหาตอนที่หนึ่งโปรดกดติดตามช่องหน่อยนะคะหัวใจสองดวง ช่วยซับให้หน่อยนะฝากกด subscribe ด้วยนะครับหัวใจสีแดง รบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคนพนมมือส่องแสงแวววาว ใครยังไม่กดซับมากดให้หน่อยนะรักนะจุ๊บๆฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่าหัวใจส่องประกายกระดิ่ง เอาไปใช้ได้เลยครับน่ารักน่ารักแบบที่ยูทูบเบอร์ไทยชอบพูดกันเลยใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุขท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนที่สนามบินสุวรรณภูมิรินยืนถือช่อดอกไม้รอต้อนรับสามีของเธอกวินเกลหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งกลับจากการเจรจาธุรกิจที่ต่างประเทศรินยิ้มด้วยความดีใจเพราะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานห้าปีของพวกเขา แต่แล้วรอยยิ้มของเธอก็ต้องค้างเติ่งเมื่อเห็นกวินเดินออกมาพร้อมกับเลขาสาวสวยทั้งคู่เดินโอบกอดกันอย่างสนิทสนมเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงานเสียงหัวเราะของพวกเขาเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงใจของรินจนแหลกสลาย กวินคะนี่มันหมายความว่ายังไงรินถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ กวินหยุดชะงักสายตาที่เคยมองรินด้วยความรักบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเย็นชาเขากล่าวเพียงสั้นๆว่ารินเราเลิกกันเถอะผมเจอคนที่เข้าใจผมมากกว่าคุณแล้วส่วนเรื่องทรัพย์สิน ผมจะให้ทนายจัดการส่งเอกสารไปให้ คำพูดที่ไร้เยื่อใยนั้นทำให้ช่อดอกไม้ในมือรินร่วงลงสู่พื้นเธอไม่ได้ร้องไห้โวยวายแต่ในตาของเธอกลับว่างเปล่ารินตัดสินใจในวินาทีนั้นว่าเธอจะไม่ขอร้องอ้อนวอนผู้ชายที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธอ ตกลงค่ะกวินถ้าคุณเลือกทางนั้นฉันก็จะเลือกทางของฉันเหมือนกัน รินหันหลังกลับทันทีเธอไม่กลับบ้านที่เคยอยู่ร่วมกับเขาแต่ตัดสินใจจองตั๋วเครื่องบินเที่ยวถัดไปเพื่อไปยังจังหวัดริมทะเลที่ห่างไกลที่ที่เธอเคยฝันว่าอยากจะไปพักผ่อนคนเดียวมานานรินมาถึงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคใต้เสียงคลื่นและสายลมช่วยปลอบประโลมหัวใจที่บอบช้ำเธอนั่งอยู่บนหาดทรายเพียงลำพังในยามเย็นปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆถ้าร้องไห้ใส่ทะเลทะเลจะช่วยเก็บความเศร้าของคุณไว้นะครับ เสียงทุ้มต่ำและอ่อนโยนดังขึ้นข้างหลังรินหันไปพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดลำลองสบายๆเขากำลังนั่งซ่อมจะจับปลาอยู่ไม่ไกลเขาคือเมฆชายหนุ่มที่มีแววตาอบอุ่นและรอยยิ้มที่ทำให้โลกรอบข้างดูซอฟลง เมฆไม่ได้ถามว่าเธอเป็นใครหรือเจออะไรมาเขาเพียงแค่ส่งน้ำมะพร้าวเย็นๆให้เธอหนึ่งลูกพักผ่อนให้สบายเถอะครับที่นี่ไม่มีใครใจร้ายกับคุณหรอก หลายวันผ่านไปรินตัดสินใจเช่ากระท่อมไม้เล็กๆริมชายหาดของหมู่บ้านแห่งนี้เธอเริ่มตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นและเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบสงบทุกครั้งที่เธอเดินผ่านท่าเรือเธอจะเห็นเมฆคอยช่วยเหลือชาวบ้านอย่างขยันขันแข็ง วันหนึ่งขณะที่รินกำลังพยายามช่วยชาวบ้านยกตะกร้าปลาแต่กลับลื่นล้มเมฆรีบวิ่งเข้ามาพยุงเธอไว้ทันที ระวังครับคุณรินมือเล็กๆแบบคุณไม่ควรต้องมาทำงานหนักแบบนี้เลยนะเมฆพูดพร้อมรอยยิ้มที่เล่นขณะช่วยปัดทรายออกจากมือเธอ รินรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีขอบคุณค่ะคุณเมฆจริงๆรินแค่อยากทำตัวให้มีประโยชน์บ้างไม่อยากจมอยู่กับความเศร้าเกินไป เมฆมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอคนเราล้มได้ครับแต่อย่านานเกินไป ทะเลยังมีน้ำขึ้นน้ำลงชีวิตคนเราก็เหมือนกันวันนี้คุณเจอมรสุมแต่วันพรุ่งนี้คลื่นลมอาจจะสงบและสวยงามกว่าเดิมก็ได้ในขณะที่รินเริ่มมีความสุขกับชีวิตเรียบง่ายทางด้านกวินที่เมืองหลวงกลับไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดหลังจากรินจากไปเขาก็เริ่มตระหนักว่าเลขาคนใหม่ที่เขาเลือกนั้นไม่ได้รักเขาจริงเธอผลาญเงินในบัญชีบริษัทและสร้างปัญหามากมายที่สำคัญคือไม่มีใครคอยเตรียมกาแฟรสชาติที่เขาชอบหรือคอยจัดเสื้อผ้าและดูแลเขายามป่วยเหมือนที่รินเคยทำวันหนึ่งกวินบังเอิญเจอเอกสารเก่าๆในลิ้นชักโต๊ะทำงานมันคือบันทึกที่รินเขียนไว้เกี่ยวกับความฝันที่อยากจะเปิดรีสอร์ทเล็กๆริมทะเลรวมกับเขากวินเริ่มรู้สึกผิดและโหยหาความอบอุ่นที่เขาเคยทำลายทิ้งด้วยมือตัวเอง เขาสั่งให้ลูกน้องออกตามหารินจนกระทั่งรู้ว่าเธออยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้กวินรีบขับรถมุ่งหน้าไปหาเธอทันทีด้วยความมั่นใจว่าเงินและคำขอโทษของเขาจะทำให้รินกลับมาเย็นวันนั้นขณะที่รินและเมฆกำลังนั่งทานอาหารเย็นริมหาดท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นเสียงเครื่องยนต์รถหรูดังขึ้นขัดจังหวะกวินก้าวลงจากรถในชุดสูทราคาแพงที่ดูไม่เข้ากับสถานที่เลยสักนิด เขามองเห็นรินนั่งหัวเราะอยู่กับผู้ชายบ้านๆอย่างเมฆกวินรู้สึกโกรธและหึงหวงอย่างบอกไม่ถูกริน ผมมารับคุณกลับบ้านเรากลับไปเริ่มต้นกันใหม่นะผมไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปแล้วกวินพูดเสียงดังพลางเดินเข้ามายุดแขนริน รินค่อยๆดึงมือออกจากการเกาะกุมของกวินสายตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธแต่มันคือความเฉยชาที่น่ากลัวที่สุด กวินคะวันที่คุณเลือกทิ้งศักดิ์ศรีของฉันที่สนามบินวันนั้นคุณได้เสียฉันไปตลอดกาลแล้วค่ะ เมฆลุกขึ้นยืนบังข้างหน้าของรินไว้เบาๆโดยไม่ได้ใช้กำลังคุณผู้ชายครับที่นี่เราต้อนรับเฉพาะคนที่มาด้วยความรักและความเคารพถ้าคุณมาเพื่อบังคับใครผมคงต้องเชิญคุณกลับไปครับกวินหัวเราะเยาะในลำคอสายตามองเหยียดเมฆตั้งแต่หัวจรดเท้าชาวประมงอย่างแกน่าเหรอจะมารู้จักความรักรินคุณกำลังประชดผมอยู่ใช่ไหม คุณเลือกที่จะอยู่กับไอ้กระจอกนี่เพื่อจะทำให้ผมเสียหน้าใช่ไหม กวินพยายามจะคว้าแขนรินอีกครั้งแต่เมฆกลับคว้าข้อมือของกวินไว้ด้วยพละกำลังที่มหาศาลแววตาที่เคยอ่อนโยนของเมฆเปลี่ยนเป็นความดุดันและมั่นคงอย่างที่กวินไม่คาดคิด คำว่ากระจอก มันใช้สำหรับคนที่รักษาหัวใจของผู้หญิงที่รักเขาที่สุดไว้ไม่ได้ต่างหากครับเมฆพูดด้วยเสียงต่ำที่ทรงพลังกลับไปเถอะครับก่อนที่ศักดิ์ศรีที่คุณเหลืออยู่เพียงน้อยนิดจะหมดไปที่นี่ กวินสบถออกมาด้วยความโกรธแค้นเขาสะบัดตัวเดินกลับไปที่รถแล้วตะโกนไล่หลังมาแล้วคุณจะเสียใจรินคนอย่างมันเลี้ยงดูคุณไม่ได้หรอก เปลือกหอยเป็นเกลียวตอนที่เจ็ดความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเรียบง่าย หลังจากความวุ่นวายจบลงรินนั่งลงบนโขดหินด้วยร่างกายที่สั่นเทาเมฆเดินเข้ามานั่งข้างๆแล้วถอดเสื้อเชิ้ตตัวนอกมาคลุมไหล่ให้เธอ ขอโทษนะคะคุณเมฆที่ต้องให้คุณมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้รินกล่าวอย่างรู้สึกผิด เมฆส่ายหน้าเบาๆผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณรินที่ทำให้ผมเห็นว่าผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีศักดิ์ศรีจริงๆเป็นยังไง ในคืนนั้นเองความจริงบางอย่างก็ปรากฏขึ้นเมื่อมีเรือสำราญลำเล็กหรูหราเข้าเทียบท่าเรือที่อยู่ไม่ไกลชายในชุดสูทหลายคนเดินลงมาหาเมฆแล้วก้มศีรษะทำความเคารพ ท่านประธานครับเอกสารการซื้อที่ดินเพื่อจัดตั้งมูลนิธิอนุรักษ์ทะเลไทยเรียบร้อยแล้วครับ รินเบิกตากว้างด้วยความตกใจท่านประธานคุณเมฆนี่มันหมายความว่ายังไงคะ เมฆยิ้มอย่างเขินอายจริงๆแล้วผมชื่ออัครเมฆครับ ผมเป็นเจ้าของเครือโรงแรมในเครือบลูโอเชียนผมเบื่อชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงเลยหนีมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดของแม่และทำงานที่ผมรักจริงๆนั่นคือการดูแลทะเลผมไม่ได้อยากหลอกคุณนะครับรินผมแค่ต้องการใครสักคนที่รักผมในแบบที่ผมเป็นจริงๆส่องแสงแวววาวตอนที่แปดการเยียวยาด้วยรักแท้ รินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอพบว่าผู้ชายที่คอยช่วยเธอซ่อมแจจับปลาและนั่งกินข้าวแกงข้างทางกับเธอคือมหาเศรษฐีที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจที่กวินพยายามจะเข้าหามาตลอด รินครับเมฆจับมือรินอย่างแผ่วเบาผมไม่ได้รวยแค่เงินแต่ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่รวยไปด้วยความสุขกับคุณคุณจะให้โอกาสชาวประมงคนนี้ดูแลหัวใจของคุณตลอดไปได้ไหม น้ำตาของรินไหลออกมาอีกครั้งแต่มันไม่ใช่ความเศร้าเหมือนที่สนามบินในวันนั้นมันคือน้ำตาแห่งความตื้นตันใจในคุณค่าของตัวเองที่เธอเกือบจะลืมไปแล้ว เช้าวันต่อมากวินที่ยังไม่ยอมแพ้พยายามติดต่อขอเข้าพบเจ้าของเครือโรงแรมบลูโอเชียนเพื่อเจรจาธุรกิจครั้งสำคัญที่จะช่วยพยุงบริษัทของเขาที่กำลังวิกฤตเขาแต่งตัวเต็มยศและเตรียมเอกสารมาอย่างดีโดยไม่รู้เลยว่าท่านประธานที่เขาเฝ้ารอคือใคร เมื่อประตูห้องรับรองเปิดออกกวินถึงกับหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือดเมื่อเห็นเมฆนั่งอยู่ในตำแหน่งประธานและที่ข้างๆกันนั้นคือรินที่แต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมไทยเรียบหรูดูสง่างามราวกับราชินี คุณคุณเมฆเป็นไปได้ยังไงกวินสบถออกมาอย่างเสียสติ เมฆผสานมือวางบนโต๊ะด้วยท่าทีสงบนิ่งโลกมันกลมครับคุณกวิน แต่ความซื่อสัตย์ในหัวใจคนเรามันไม่ได้กลมตามคุณดูถูกชาวประมงอย่างผมไว้เยอะและที่สำคัญคุณดูถูกผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุดอย่างริน เมฆส่งเอกสารการปฏิเสธร่วมลงทุนคืนให้กวินบริษัทที่ผู้บริหารขาดคุณธรรมและวิสัยทัศน์ในการรักษาคนใกล้ตัวไม่คู่ควรกับการร่วมทุนกับบลูโอเชียนครับเชิญคุณกลับไปได้ กวินทรุดตัวลงแทบเท้าของรินริน ผมผิดไปแล้วยกโทษให้ผมเถอะนะช่วยพูดกับคุณเมฆหน่อยถ้าโปรเจกต์นี้ไม่ผ่านบริษัทของผมล้มละลายแน่ๆรินมองสามีเก่าด้วยความสงสารแต่ไร้ซึ่งความอาลัยเธอกล่าวว่ากวินคะในวันที่ฉันยืนรอคุณที่สนามบินฉันไม่ได้รอเงินของคุณแต่ฉันรอหัวใจของคุณแต่คุณกลับโยนมันทิ้งไปเองวันนี้ศักดิ์ศรีของฉันมีค่าเกินกว่าจะเอาไปแลกกับความล้มละลายของคุณค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นตอนที่สิบการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง หลังจากกวินเดินคอตกออกจากห้องไปรินถอนหายใจยาวเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเมฆเดินเข้ามาโอบไหล่เธอไว้เบาๆขอบคุณนรินที่เข้มแข็งขนาดนี้รินต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณเมฆถ้าไม่มีคุณรินอาจจะยังหลงทางอยู่ในความเศร้ารินตอบพร้อมรอยยิ้มที่มาจากใจจริงๆเมฆพารินเดินออกไปที่ระเบียงที่มองเห็นเส้นขอบฟ้าจรดท้องทะเลสีครามรินครับ ผมมีอะไรจะให้คุณดูเขาหยิบแบบแปลนรีสอร์ทออกมาแต่มันไม่ใช่รีสอร์ทหรูหราห้าดาวทั่วไปแต่มันคือศูนย์ฟื้นฟูจิตใจและศิลปะริมทะเลที่ชื่อว่ารินวารี ผมสร้างที่นี่ให้คุณเพื่อให้คุณได้ใช้ความอ่อนโยนของคุณเยียวยาผู้คนที่เจ็บปวดเหมือนที่คุณเคยเจอ และที่นี่จะเป็นบ้านของเราคุณยินดีจะสร้างมันไปพร้อมกับผมไหม รินมองดูชื่อศูนย์ที่เป็นชื่อของเธอผสมกับความหมายของสายน้ำจากเมฆน้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้นออกมาในขณะที่โครงการรินวารีกำลังดำเนินไปอย่างสวยงามความสัมพันธ์ของรินและเมฆก็เบ่งบานจนคนทั้งหมู่บ้านต่างพากันชื่นชมแต่ทว่าความสุขมักจะถูกทดสอบเสมอเมื่อจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่หน้าไซต์งานก่อสร้าง เธอคือแพรวพราวอดีตคู่มั่นที่ทางครอบครัวของเมฆเคยมั่นหมายไว้ให้ก่อนที่เขาจะหนีมาอยู่ที่ทะเลแพรวพราวมาในลุคคุณหนูผู้สูงศักดิ์ เธอเดินเข้ามาหาเมฆพร้อมกับกอดแขนเขาอย่างถือวิสาสะต่อหน้าต่อตาริน เมฆคะคุณแม่ให้แพรมาตามคุณกลับไปบริหารงานที่กรุงเทพค่ะ ท่านบอกว่าเล่นสนุกมาพอแล้วถึงเวลาที่ต้องกลับไปแต่งงานกับแพรเสียทีแพรวพราวพูดพลางปลายตามองรินด้วยสายตาดูแคลนแล้วนี่ใครคะคนงานใหม่หรือคะเมฆ รินรู้สึกหน้าชาเหมือนถูกตบกลางมหาสมุทรความกังวลเริ่มจู่โจมหัวใจเธออีกครั้งหรือว่าเธอหนีจากเสือมาปัดจระเข้เธอจะกลายเป็นชู้ในสายตาคนอื่นอีกหรือเปล่า สมอเรือตอนที่สิบสองคำตอบที่มั่นคง เมฆค่อยๆแกะมือของแพรวๆออกอย่างสุภาพแต่เด็ดขาดสายตาของเขาไม่ได้สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อยเขาก้าวไปยืนข้างรินแล้วกุมมือเธอไว้แน่น แพรวผมเคยบอกคุณและคุณแม่ไปแล้วว่าผมไม่รับการมั่นหมายที่ไม่ได้เกิดจากความรักและตอนนี้ผมได้เจอหัวใจของผมแล้วเมฆหันไปมองรินด้วยความรักนี่คือคุณรินผู้หญิงคนเดียวที่ผมจะแต่งงานด้วยและเป็นเจ้าของโปรเจกต์รินวารีแห่งนี้ แพรวพราวกรีดร้องด้วยความโกรธคุณจะทิ้งทุกอย่างเพื่อยายผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนี้เหรอเมฆคุณแม่ไม่มีวันยอมรับเรื่องนี้แน่ ถ้าการมีความสุขต้องแลกกับการทิ้งมรดกผมก็ยินดีครับแพรว เพราะที่ผ่านมาผมพิสูจน์แล้วว่าผมสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองไม่ใช่เพราะนามสกุลเมฆตอบกลับอย่างใจเย็น เปลวไฟตอนที่สิบสามพันธมิตรที่คาดไม่ถึง กวินที่ตอนนี้สิ้นเนื้อประดาตัวและกำลังโกรธแค้นได้แอบมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีเขาเห็นโอกาสที่จะทำลายความสุขของรินเขาจึงเข้าไปตีสนิทกับแพรวพราวเพื่อวางแผนบางอย่าง คุณแพรวพราวครับผมชื่อกวินอดีตสามีของรินถ้าคุณอยากได้คุณเมฆคืนและผมอยากเห็นรินพินาศ เรามาทำงานร่วมกันไหมครับกวินเสนอด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ แผนการร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางพายุที่กำลังจะพัดเข้าสู่ชายฝั่งทั้งกวินและแพรวพราวพยายามจะหาทางทำลายชื่อเสียงของรินและหยุดยั้งการก่อสร้างศูนย์รินวารี เมฆครึ้มปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเหนือชายหาดราวกับเป็นลางบอกเหตุร้ายแผนการของกวินและแพรวพราวเริ่มทำงานทันทีพวกเขาใช้สื่อโซเชียลปล่อยข่าวบิดเบือนว่ารินเป็นผู้หญิงแพทยาที่ทิ้งสามีเพื่อมาเกาะมหาเศรษฐีอย่างเมฆและใส่ร้ายว่าโครงการรินวารีบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน เช้าวันรุ่งขึ้นรินตื่นมาพบกับกลุ่มนักข่าวและชาวบ้านบางส่วนที่ถูกปั่นหัวยืนประท้วงอยู่หน้าไซต์งานก่อสร้างเสียงตะโกนดักทำให้รินตัวสั่นเทาความทรงจำอันเจ็บปวดจากวันที่สนามบินย้อนกลับมาทำร้ายเธออีกครั้ง รินอย่าฟังพวกเขานะมองตาผมเมฆคว้าไหล่รินไว้พยายามเป็นโล่กำบังให้เธอจากสายตาที่มุ่งร้ายความจริงก็คือความจริงและผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความตั้งใจของเรา พายุฟ้าคะนองตอนที่สิบห้าวิกฤตกลางทะเล ในขณะที่เมฆกำลังวุ่นอยู่กับการจัดการเรื่องข่าวลือกวินกลับทำสิ่งที่อันตรายกว่านั้นเขาแอบจ้างคนไปทำลายเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ทที่รินต้องใช้เดินทางไปดูงานที่เกาะใกล้ๆรินซึ่งไม่รู้เรื่องราวออกเรือไปพร้อมกับคนขับเรือเพียงลำพังท่ามกลางสภาพอากาศที่เริ่มแปรปรวนเมื่อเรือไปถึงกลางทะเลเครื่องยนต์ก็ดับสนิทและน้ำเริ่มไหลเข้าเรือเนื่องจากมีการเจาะรูไว้ล่วงหน้า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยรินตะโกนสุดเสียงแต่มันถูกกลืนหายไปกับเสียงคลื่นที่สูงชัน ทางด้านฝั่งเมฆเอะใจเมื่อเห็นเรดาร์แจ้งเตือนพายุเข้าแต่ไม่สามารถติดต่อรินได้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อรู้ว่าเรือของรินขาดการติดต่อในจุดที่อันตรายที่สุด คลื่นน้ำตอนที่สิบหกนาทีชีวิตและการตัดสินใจของเมฆ โดยไม่สนคำทัดทานของใครเมฆรีบขับเรือกู้ภัยออกไปกลางพายุเพียงลำพังเขาฝ่าคลื่นยักย้ายและความมืดมิดจนกระทั่งเห็นรินเกาะซากเรือที่ใกล้จะจมอยู่รำไร รินเกาะไว้ก่อนผมมาแล้วเมฆตะโกนก้องเขาตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำที่เย็นจัดและเชี่ยวกรากเพื่อไปช่วยผู้หญิงที่เขาเลือกเป็นชีวิตคู่ หลังจากฝ่าฟันนาทีเป็นนาทีตายเมฆสามารถพารินกลับขึ้นเรือกู้ภัยได้อย่างหวุดหวิดรินกอดเมฆไว้แน่นพร้อมกับเสียงสะอื้นคุณมาช่วยรินทำไม มันอันตรายมากนะคะเมฆ เพราะถ้าไม่มีคุณทะเลแห่งนี้ก็ไม่มีความหมายสำหรับผมอีกต่อไปเมฆตอบด้วยเสียงสั่นเครือจากความหนาวและโหยหา ตาชั่งตอนที่สิบเจ็ดความจริงปรากฏในคราบน้ำตา เหตุการณ์เรือล่มครั้งนี้กลายเป็นข่าวดังแต่มันกลับเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับไปหาคนวางแผนตำรวจตรวจสอบพบหลักฐานการทำลายเรือและกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือเผยให้เห็นลูกน้องของกวินที่แอบไปทำลับๆล่อๆไม่เพียงเท่านั้นแม่ของเมฆที่แอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆได้เห็นคลิปวิดีโอขณะที่เมฆยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยรินท่านเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่รินมีไม่ใช่แค่ใบหน้าที่สวยงามแต่คือหัวใจที่ลูกชายของท่านรักยิ่งกว่าชีวิต แม่ของเมฆปรากฏตัวขึ้นที่โรงพยาบาลที่ทั้งคู่พักรักษาตัวอยู่ท่านเดินเข้าไปหารินที่นอนซมอยู่บนเตียงโดยมีเมฆนั่งเฝ้าไม่ห่างบรรยากาศในห้องพักฟื้นเงียบสนิทเมื่อคุณหญิงมลฤดีแม่ของเมฆก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยเมฆรีบลุกขึ้นยืนบังรินไว้ตามสัญชาตญาณแต่คุณหญิงกลับยกมือห้ามไว้ ท่านเดินเข้าไปใกล้เตียงของรินมองดูใบหน้าที่ซีดเซียวและรอยแผลจากการถูกคลื่นซัดท่านถอนหายใจยาวก่อนจะพูดขึ้นว่ารินฉันขอโทษนะที่ผ่านมาฉันมองคนแค่เปลือกนอกและเกือบจะทำให้ลูกชายตัวเองต้องสูญเสียสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดไป รินพยายามจะลุกขึ้นไหว้ด้วยความเคารพคุณท่านรินไม่ได้โกรธหรอกค่ะรินแค่ต้องการพิสูจน์ว่าความรักของรินไม่ได้มีไว้เพื่อแลกกับอะไร คุณหญิงมลฤดียิ้มบางๆพลางจับมือรินไว้เธอพิสูจน์แล้วล่ะ ชีวิตของลูกชายฉันสำคัญที่สุดและเธอคือคนที่ทำให้เขามีชีวิตชีวาอีกครั้งตั้งแต่นี้ไปใครที่คิดจะทำร้ายสะใภ้ของตระกูลอัครเมฆจะต้องผ่านฉันไปก่อน รถตำรวจที่กำลังจะมาถึงตอนที่สิบเก้าจุดจบของคนลวงโลก ในขณะเดียวกันกวินและแพรวๆที่กำลังเตรียมตัวหนีออกนอกประเทศหลังจากรู้ว่าตำรวจได้หลักฐานชิ้นสำคัญแต่พวกเขาก็ช้าไปเสียแล้วตำรวจบุกเข้าจับกุมทั้งคู่ที่สนามบินที่เดียวกับที่กวินเคยทิ้งรินไว้อย่างไร้เยื่อใย ปล่อยฉันนะ ฉันเป็นลูกสาวตระกูลดังนะแพรวๆกรีดร้องด้วยความอับอาย ส่วนกวินเขานั่งคอตกเมื่อเห็นภาพข่าวในโทรทัศน์ที่แสดงภาพเมฆและรินที่กำลังได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านทั้งหมู่บ้านความฝันที่จะกลับมายิ่งใหญ่ของเขาสลายกลายเป็นผุยผงและครั้งนี้ไม่มีรินคนเดิมที่จะคอยยื่นมือมาช่วยเขาอีกต่อไป การก่อสร้างอาคารตอนที่ยี่สิบหลักฐานที่แข็งแกร่งกว่าเดิม หนึ่งเดือนผ่านไปโครงการรินวารีได้รับการอนุมัติอย่างถูกต้องทุกประการและคราวนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากกลุ่มเครือโรงแรมบลูโอเชียนชาวบ้านที่เคยเข้าใจผิดต่างพากันมาช่วยงานด้วยความเต็มใจ รินยืนอยู่บนระเบียงของศูนย์ที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงที่ถูกทิ้งจากสนามบินอีกต่อไปแต่เธอคือผู้หญิงที่มีเกียรติมีงานที่รักและมีคนที่พร้อมจะปกป้องเธอด้วยชีวิต เมฆเดินเข้ามาจากด้านหลังสวมกอดเธอเบาๆและวางคางลงบนไหล่รินครับดูนั่นสิเขาชี้ไปที่ท้องทะเลที่สงบราบเรียบราวกับกระจกพายุผ่านไปแล้วจริงๆนะครับ รินพิงหลังกับอกอุ่นของเขาใช่ค่ะและรินเพิ่งรู้ว่าทะเลที่ดูน่ากลัวที่สุดกลับเป็นที่ที่ทำให้รินรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะที่นี่มีคุณ รินเปิดซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าคร่ำคร่าด้วยมือที่สั่นเทาข้างในมีรูปถ่ายใบหนึ่งที่เป็นรูปชายหญิงคู่หนึ่งยืนยิ้มอยู่ริมหาดแห่งนี้และมีเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางคนในรูปคือพ่อและแม่ของรินที่เธอเข้าใจมาตลอดว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน แต่ข้อความในจดหมายกลับเขียนไว้ว่า ถึงรินที่ดินผืนที่คุณกำลังสร้างรินวารีแท้จริงแล้วคือมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อของคุณทิ้งไว้ให้ก่อนเขาจะหายสาบสูญไปเขาไม่ได้จากไปเพราะอุบัติเหตุแต่เขาถูกใครบางคนบีบบังคับให้ต้องหนีไปเพื่อปกป้องชีวิตของลูก รินน้ำตาคลอพ่อของเธอเคยเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้งั้นหรือ แล้วใครคือคนที่ทำลายครอบครัวของเธอจนเธอต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าและถูกส่งไปอยู่กับป้าที่กรุงเทพจนได้มาเจอกับกวิน แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายตอนที่ยี่สิบสองความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทราย เมฆรีบเข้ามาดูเมื่อเห็นสีหน้าของรินที่ดูซีดเผือดเขาหยิบรูปถ่ายใบนั้นขึ้นมาดูแล้วขมวดคิ้วรินครับผู้ชายในรูปนี้ผมจำได้ว่าเขาเคยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อผมและเขาคือสถาปนิกที่ออกแบบรีสอร์ทแห่งแรกของบลูโอเชียน ทั้งคู่ตัดสินใจออกตามหาความจริงจากบันทึกเก่าๆในคลังเอกสารของบริษัทอัครเมฆจนพบว่าพ่อของรินถูกใส่ร้ายว่ายักยอกเงินบริษัทและถูกข่มขู่จนต้องหนีไปซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายในครั้งนั้นกลับมีชื่อที่ทำให้รินต้องช็อก นั่นคือพ่อของกวิน ความจริงปรากฏชัดว่ากวินไม่ได้รักรินมาตั้งแต่แรกแต่ครอบครัวของเขาพยายามดึงรินเข้ามาในชีวิตเพื่อปกปิดความผิดในอดีตและฮุบสมบัติที่ดินผืนนี้ที่ยังเป็นชื่อของพ่อรินอยู่ เปลวไฟตอนที่ยี่สิบสามการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ในขณะที่กวินกำลังจะถูกย้ายตัวไปเข้าคุกรินขอเข้าพบเขาเป็นครั้งสุดท้ายในห้องเยี่ยมผู้ต้องขังกวินมองรินด้วยสายตาที่หมดหวังแต่รินมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง กวินคุณรู้มาตลอดใช่ไหมว่าพ่อของคุณทำอะไรไว้กับพ่อของฉัน รินถามด้วยน้ำเสียงนิ่งลึก กวินก้มหน้าหลบสายตาผมผมเพิ่งรู้ตอนที่เราแต่งงานกันได้สองปี พ่อบอกว่าให้ผมดูแลคุณไว้เพื่อไม่ให้คุณสงสัยเรื่องที่ดินผืนนี้แต่รินช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ผมเคยรักคุณจริงๆนะ คำว่ารักของคุณมันปลอมเปลือกพอๆกับความหวังดีของคุณนั่นแหละรินตอบวันนี้ฉันมาเพื่อจะบอกว่าฉันจะกู้คืนชื่อเสียงของพ่อฉันและที่ดินผืนนี้จะกลายเป็นบ้านของคนที่หัวใจสลายจริงๆไม่ใช่เครื่องมือหาเงินของคนโลภอย่างตระกูลคุณ ซากุระตอนที่ยี่สิบสี่รอยยิ้มท่ามกลางสายลม รินเดินออกมาจากคุกด้วยความรู้สึกที่เบาสบายอย่างบอกไม่ถูกโซ่ตรวนแห่งอดีตที่พันธนาการเธอไว้ได้หลุดออกหมดสิ้นแล้วเมฆยืนรอเธออยู่หน้าประตูพร้อมกับช่อดอกไม้สีขาวสะอาดตา ไปบ้านของเรากันเถอะครับรินเมฆกล่าวพลางจูงมือเธอไปที่รถ ตอนนี้ศูนย์รินวารีไม่ได้เป็นแค่โครงการฟื้นฟูจิตใจธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของการทวงคืนความยุติธรรมและความรักที่แท้จริงเมฆและรินร่วมกันจัดงานทำบุญครั้งใหญ่ให้กับพ่อแม่ของรินริมชายหาดท่ามกลางชาวบ้านที่มาร่วมยินดีอย่างคับคั่งหลังจากพายุแห่งความแค้นสงบลงและความจริงได้รับการเปิดเผยรินได้ใช้เวลาช่วงหนึ่งในการเยียวยาจิตใจตัวเองอย่างแท้จริงเธอไม่ได้รีบร้อนที่จะแต่งงานใหม่แต่เธอเลือกที่จะทำความรู้จักกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่เข้มแข็งขึ้น เย็นวันหนึ่งขณะที่แสงอาทิตย์สีทองกำลังจะลับขอบฟ้าเมฆพารินล่องเรือใบออกไปกลางทะเลที่เงียบสงบบนเรือไม่มีใครอื่นมีเพียงเขาและเธอท่ามกลางเสียงคลื่นที่คลอเบาๆราวกับเพลงบรรเลง รินครับเมฆคุกเข่าลงบนพื้นเรือใบไม้ขัดมันเขาหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้มออกมาข้างในคือแหวนเพชรน้ำงามที่ส่องประกายล้อแสงอาทิตย์อัสดงแหวนวงนี้ไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่หมายถึงการให้เกียรติและคำสัญญาว่าจากนี้ไปทุกย่างก้าวของคุณจะมีผมเดินอยู่เคียงข้างไม่ว่าคลื่นลมจะแรงแค่ไหน เราจะฝ่ามันไปด้วยกัน รินน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันเธอพยักหน้าช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่สดใสที่สุดในชีวิตคารินจะเดินไปกับคุณหานอแต่งงานของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายณชายหาดหน้าศูนย์รินวารีไม่มีงานเลี้ยงหรูหราในโรงแรมห้าดาวแต่มีโต๊ะอาหารยาวที่เชิญชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านมาร่วมรับประทานอาหารทะเลสดๆร่วมกัน รินปรากฏตัวในชุดเจ้าสาวผ้าไหมไทยประยุกต์สีขาวนวลเดินจูงมือมากับคุณหญิงมลฤดีที่วันนี้ดูมีความสุขและเมตตาเป็นพิเศษท่านเป็นคนสวมมงคลแฝดให้กับทั้งคู่ ขอให้ความรักของพวกเจ้ามั่นคงเหมือนพื้นทรายและกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรนะคุณหญิงกล่าวให้พร ในงานนี้เมฆได้ประกาศเซอร์ไพรส์สำคัญเขาได้จัดตั้งกองทุนทุนการศึกษาเพื่อลูกหลานชาวประมงเพื่อเป็นการขอบคุณหมู่บ้านที่ให้ที่พักพิงแก่รินในวันที่เธออ่อนแอที่สุดในขณะที่งานมงคลดำเนินไปกวินที่อยู่ในเรือนจำได้รับอนุญาตให้ดูข่าวจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ เขาเห็นภาพรินที่ดูสวยงามและสง่างามกว่าตอนที่อยู่กับเขาหลายเท่า รอยยิ้มของเธอในทีวีคือรอยยิ้มที่เขาไม่เคยได้รับเพราะเขาไม่เคยเห็นค่าของเธอ เขาก้มหน้าร้องไห้อย่างเงียบๆในห้องขังแคบๆสำนึกได้ว่าสิ่งที่เขาทิ้งไปไม่ใช่แค่ภรรยาแต่คือโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาศักดิ์ศรีที่รินเลือกในวันนั้นได้พาเธอก้าวไปสู่จุดที่สูงเกินกว่าที่คนอย่างเขาจะเอื้อมถึงอีกต่อไปเวลาผ่านไปหนึ่งปีศูนย์รินวารีกลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศไม่ใช่แค่เพราะความสวยงามแต่เพราะเป็นที่พึ่งของผู้หญิงที่เคยผิดหวังและบอบช้ำจากความรักรินใช้ประสบการณ์ของตัวเองช่วยให้กำลังใจและสอนให้ผู้หญิงทุกคนรู้จักรักตัวเองและรักษาศักดิ์ศรี วันหนึ่งรินยืนอยู่ริมหน้าต่างมองเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินเล่นอยู่บนชายหาดกับเมฆทั้งคู่หัวเราะร่าเริงรินลูบท้องที่เริ่มนูนเด่นของเธอเบาๆพลางยิ้มให้กับชีวิตใหม่ที่กำลังจะลืมตาดูโลก ลูกจ๋าพ่อกับแม่จะสอนให้ลูกรู้ว่าความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการให้เกียรติกันนะรินกระซิบกับตัวเอง กาลเวลาหมุนเวียนผ่านไปหลายปีท้องทะเลที่เคยเกรี้ยวกราดในวันที่รินมาถึงบัดนี้กลับดูสงบและงดงามกว่าครั้งใดๆศูนย์รินวารีเติบโตขึ้นจนกลายเป็นสถาบันต้นแบบที่ช่วยกอบกู้หัวใจผู้คนนับพันแต่สำหรับรินความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่รางวัลหรือชื่อเสียงแต่คือการที่เธอสามารถตื่นขึ้นมาในทุกเช้าแล้วยิ้มให้กับเงาของตัวเองในกระจกได้อย่างเต็มภาคภูมิโดยไม่ต้องมีเงาของใครมาบดบัง เย็นวันหนึ่งรินและเมฆเดินจูงมือน้องนาวาวัยห้าขวบไปตามชายหาดที่ทอดยาวแสงอาทิตย์ยามเย็นย้อมขอบฟ้าเป็นสีพาสเทลสวยงามน้องนาวาวิ่งเล่นกับลูกสุนัขอย่างร่าเริงขณะที่เมฆหยุดเดินแล้วหันมามองรินด้วยสายตาที่ยังคงเต็มไปด้วยความเทิดทูนเหมือนวันแรกที่เขาพบเธอ รินครับคุณจำวันที่เราเจอกันครั้งแรกที่นี่ได้ไหมเมฆถามพลางปัดปอยผมที่ปรกหน้าเธอเบาๆรินหัวเราะเบาๆจำได้ค่ะวันที่รินเอาความเศร้ามาทิ้งทะเลแต่คุณกลับเป็นคนเก็บหัวใจที่แตกสลายดวงนั้นขึ้นมาซ่อมแซม ผมไม่ได้ซ่อมมันหรอกรินเมฆตอบด้วยเสียงนุ่มนวลคุณต่างหากที่ซ่อมมันด้วยศักดิ์ศรีและความเข้มแข็งของตัวคุณเองผมแค่เป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้ยืนอยู่ข้างๆหัวใจที่งดงามดวงนี้ ขณะที่พวกเขายืนมองเส้นขอบฟ้ารินสังเกตเห็นขวดแก้วใบหนึ่งที่ถูกคลื่นซัดมาติดชายหาดข้างในมีกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือเด็กว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นเหมือนแม่รินรินยิ้มออกมาด้วยความตื้นตันใจเธอรู้แล้วว่าเมล็ดพันธุ์แห่งศักดิ์ศรีที่เธอปลูกไว้ได้เริ่มเบ่งบานในใจของคนรุ่นหลังต่อไปไม่รู้จบ ทางด้านฝั่งเมืองใหญ่กวินที่กลายเป็นชายวัยกลางคนที่โดดเดี่ยวนั่งอยู่ริมทางเดินหน้าสนามบินที่เดิมที่เขาเคยทิ้งรินไว้เขามองดูคู่รักหนุ่มสาวที่เดินจูงมือกันผ่านไปพลางถอนหายใจยาวความเสียใจไม่ได้กัดกินใจเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วแต่มันกลายเป็นบทเรียนนิ่งสนิทที่คอยเตือนเขาว่าความรักที่ปราศจากการให้เกียรติคือความรักที่ไม่มีวันยั่งยืน ท้องฟ้ามืดลงดาวดวงแรกเริ่มทอแสงเหนือท้องทะเลสีครามเมฆโอบไหล่รินไว้แน่นขึ้นทั้งคู่เดินกลับไปยังบ้านที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความอบอุ่นทิ้งรอยเท้าคู่กันไว้บนผืนทรายที่ถูกน้ำทะเลซัดมาเติมเต็มครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับจะบอกว่า พายุอาจจะมาและไปแต่รักที่ตั้งอยู่บนรากฐานของความเคารพและศักดิ์ศรีจะยังคงงดงามและยั่งยืนตลอดกาล